สวัสดีค่ะ พบกับจุดเตาเข้าครัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมแบบนึ่งกันค่ะ โดยไม่ได้นำไปอบนะคะ เค้กกล้วยหอมเป็นเค้กที่ปรุงโดยใช้กล้วยหอมเป็นส่วนผสมหลัก เค้กกล้วยหอมเป็นเมนูเค้กยอดนิยม เนื้อเค้กจะนุ่ม รสชาติหอม หวาน อร่อย สีสวย และกล้วยหอมยังเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง มาดูส่วนผสมในการทำเค้กกล้วยหอมนึ่งกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็นมสด เบกกิ้งโซดา ผงฟู แป้งเค้ก ไข่ไก่ น้ำมันพืช แล้วก็กล้วยหอมค่ะ ทีนี้ก็มาเริ่มทำเค้กกล้วยหอมนึ่งกันเลยค่ะนำส้อมค่ะ ลงมาบี้ในส่วนของตัวกล้วยแบบนี้เลยนะคะ บี้ๆให้ตัวกล้วยเขามีความเละเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ บี้ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักกล้วยไว้ก่อนค่ะ มาผสมเค้กกล้วยหอมนึ่งกันเลยค่ะ เทไข่ไก่ใส่ลงไปในชามภาชนะนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เทน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อค่ะ ตีให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะคะ พยายามตีให้น้ำตาลทรายละลายมากที่สุดค่ะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยหอมที่เรายีเตรียมไว้ค่ะ เทใส่ลงไปในชามภาชนะเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมสดนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เทน้ำมันพืชใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตีคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันอีกรอบนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นำตะแกรงตาละเอียดมานะคะ แป้งเค้กเทใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ เราจะทำการร่อนแป้งหนึ่งรอบนะคะ เพื่อให้เนื้อแป้งเขามีความเนียนขึ้นค่ะ พอเราร่อนแป้งดีแล้วนะคะ ก็ให้คลุกเคล้าตีแป้งทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ตัวเนื้อแป้งก็ใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะมีความเนียนละเอียดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเทตัวขนมเค้กใส่ในถ้วยแม่พิมพ์นะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นถ้วยคัพเค้กไซส์ M ค่ะ เบอร์ 4435 นะคะ ตักตัวขนมหยอดใส่ลงไปในแก้วแม่พิมพ์ค่ะ หยอดตัวขนมให้เต็มแก้วเลยนะคะ เวลาเรานำไปนึ่งตัวขนมจะได้ฟูขึ้นมาสวยน่ารับประทานค่ะ นี่ค่ะ หยอดประมาณนี้เลยนะคะ หยอดขนมเสร็จก็นำขนมมาเรียงไว้ในซึ้งเลยค่ะ นำขนมขึ้นไปนึ่งได้เลยค่ะ โดยการนึ่งเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ใช้เวลานึ่งเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ ครบกำหนดเวลาแล้วเราก็จะมาเปิดขนมดูกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ขนมหน้าตาฟูสวยเลยนะคะ ยกขนมออกมาพักไว้เลยค่ะ นำขนมออกมาพักไว้ค่ะ ให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เค้กกล้วยหอมนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ขนมฟูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะขนมดูกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อขนมนะคะ จะไม่มีความแข็งกระด้างเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวขนมหน้าขนมสีสวยเลยนะคะ นี่ค่ะ นิ่มนุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนื้อขนม สังเกตเนื้อขนมไหมคะ เขาจะมีความฟูนะคะ เนื้อจะไม่แข็งกระด้างค่ะ นี่ค่ะ สีสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มีความหวานนิดๆค่ะ หอมกล้วยหอมมากเลยนะคะ มีความมันชุ่มฉ่ำ เนื้อฟูค่ะ ไม่แข็งกระด้างเลยนะคะ ใครมีโอกาสก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ เค้กกล้วยหอมนึ่งโดยไม่ใช้เตาอบ ไม่ใช้เครื่องตีเค้กค่ะ รับรองว่าสูตรนี้เค้กทำออกมาแล้วนุ่มฟูอร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยค่ะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ